สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ชื่นชอบหน้าไม้ยิงปลาวันนี้ผม Ap-Shop จะมาส่งงานของ น้าที่สั่งหน้าไม้ยิงปลากับผมไว้ หน้าไม้ยิงปลาตัวนี้นะครับสเปค เป็นช่วงชัก 80 เซนครับรางยาวทั้งหมด1.9 เมตร ปีก roller กว้าง 42 เซนครับทำการด้วยระบบ roller เส้นเดียว รางตัวนี้เป็นรางอลูมิเนียม รางกลมนะครับแล้วก็ตัวพันท้ายตัวนี้ เป็นพันท้ายไม้กระพี้นางนวล จะเป็นวงตระกูลเดียวกันกับไม้ชิงชันไม้พยุงประมาณนี้ครับ ก็ให้ดูงานนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เรื่อง ประสิทธิภาพของปืนเดี๋ยวผมจะลองเทสยิงเป้าให้ดูเดี๋ยวรอติดตามชมได้นะครับ ครับจากเมื่อกี้ที่เปิดหัวคลิปไป ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูแรงปะทะก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโยนขวดยิงดูแรงปะทะก่อนลูกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะยิงระยะไกลให้ดูสักลูกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนอุปกรณ์มาพอดีว่า ชุดเมื่อกี้เป็นของที่จะส่งลูกค้าเขาก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นของชุดเดิมที่ผมเคยใช้มันจะได้ไม่ทำของเขาเปื้อนครับ เนี่ยนะครับการใช้งาน อย่างที่ คุณต้อมเคยรีวิวไปนะครับก็จะใช้คล้องทางนู้นก่อนแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยอย่างนี้นะครับ โอเคขึ้น safe ก่อน ขึ้น safe ขึ้นยาง ก็ ระยะน่าจะราวๆสัก10 เมตรเศษนะครับจะยิงดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ เสียงน่าจะดังชัดเจนนะครับอันนี้ให้ฟังในเรื่องของ เสียงของแรงปะทะนะครับ นี่นะครับผลของการทดสอบ ที่ระยะ 10 เมตรเศษๆเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เข้าตรงกลาง ก็อันนี้คือ ระยะนี้ยังไงก็ยิงโดนครับ เพราะมันไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวต่อไปจะลอง เทสระยะ นู่นเลยนะครับ น่าจะเกือบข้ามบ่อเลย สระลูกนี้ ที่ขุดไว้นะครับ ผมให้เขาขุดที่สเปค 40 เมตรคูณ 40 เมตรทุกด้านนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงดูนะครับ ตรงนู้นมันน่าจะไม่ถึง 40 เมตรเดียวแต่ว่าน่าจะเกือบๆแหละเพราะว่า ขวดอยู่เกือบติดตลิ่งเลย เกือบไปคนละทาง เอากระบอกพี่มาใช้ไงคนละทาง โอเคครับเดี๋ยวจะยิงทดสอบแล้วนะครับที่ระยะน่าจะประมาณ 30 เมตรเศษๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับด้วยยางเส้นเดียวครับ เม็ดแรกต่ำ หันตูดมาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนนะครับแต่ว่าน่าจะโดนแล้วแหละ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าจะโดนเข้าตรงไหน
ทะลุปุคุณเลย
น่าจะเข้าตูดนะพี่
<laughs> โดนถูก
เพราะถ้ามันเป็นยางเส้นนี้มันชินไง
อืม
อ้าวหลุด
หลุด
โอเคครับเมื่อกี้ ลากมาจะถึงฝั่งแล้วมันหลุดเดี๋ยวจะยิงแก้มือใหม่นะครับจะยิงเป้าที่อยู่ข้างๆกันนะครับอยู่ข้างในป่านะครับก็จะไกลกว่าเดิมหน่อยครับแล้วก็ แสงก็เหลือน้อยกว่าเดิม เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะโดนหรือเปล่า
เรียบร้อย
น่าจะโดนอยู่นะครับ
ไม่พลาด
ดูซิว่าจะหลุดอีกไหมเมื่อกี้ลากมาแล้วมันเกาะสาหร่ายครับเกาะไปเกาะมา
มองไม่เห็น
เกาะไปเกาะมาแล้ว ขวดน้ำมันขาดเนี่ยครับโผล่มาแล้ว
เออเห็นแวบๆ <laughs> เรื่องถ่ายไป
จากที่แรกแอบอยู่ในป่าหญ้าแวบๆ โอ้เยอะเหมือนเยอะปลาเลยทีเนี้ย นี่ออกมาแล้ว นี่นะครับ แอบอยู่ในป่าตะคุ่มตะคุ่มครับก็เห็นเงาเงา สรุปว่าระยะนี้ก็ยิงโดนอยู่ครับ100ไส้เลย รับชมไปแล้วนะครับสำหรับ การทดสอบของหน้าไม้กระบอกนี้ เจ้าของที่ได้ไปจะมั่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพของปืนนะครับเพราะว่าผมทดสอบกับทีมงานให้ดูแล้ว ส่วน นาๆท่านไหนหรือเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจหน้าไม้ยิงปลาสไตล์นี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เฟซบุ๊กของ ปริญญาทองยิ้ม